อันนี้บอกเลยนะคะว่าเก่งไม่กลัวกลัวคนลงมือทำนะคะนี่ครูเห็นกับตามาแล้วนะคะ ในเมื่อครูทำเรื่องออนไลน์มาแล้ว1 ปีเนาะ ครูโซลินะคะที่มาอยู่กับครูได้3 เดือนเนาะตอนแรกกันนางไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ ถือกล้องเนี่ยเดินไปทั่วเลยนะคะ เดินไปทั่วนะคะ ไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ ไม่กล้าพูดนะคะทำคลิปก็ยังไม่มั่นใจตัวเองนะคะ ตอนที่เขาทำใหม่ๆครูก็มองนะมองดูอยู่ห่างๆนะ คนดูก็5 คนนะคะ5 คน3 คน5 คนเขาก็พูดทุกๆวันทุกๆวันนะคะ ผ่านมา3 เดือนแล้วค่ะ บางรายมีคนดูหลักพันคน <laughs> หลักพันคนนะคะ บอกแล้วว่าเก่งไม่กลัวกลัวคนลงมือทำจริงๆนะคะ พูดเก่งครูก็ไม่กลัวนะคะ กลัวคนลงมือทำนะคะ บอกเลยว่าใครจะชนะเราได้นะคะ คนนั้นต้องลงมือทำเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ลงมือทำในโลกออนไลน์เลยครูอยากให้ลงมือทำเพราะอะไรคะถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณจะรู้ได้ไง ว่าทำไมคุณถึงพูดไม่ได้ คุณไม่รู้คุณจะรู้ได้ไงว่าทำไมคุณถึงคิดคอนเทนต์ไม่ออก ถ้าคุณลงมือทำนะคะ คุณจะรู้ทันทีนะคะ ว่าอะไรนะคะ ที่เราต้องติดขัดอะไรที่เราต้องเพิ่มเติมนะคะ อะไรที่เราต้องแก้ไขนะคะ ถ้าคนไม่เคยลงมือทำนะคะ มัวแต่พูดนะคะ เรียกว่า มัวแต่ไปติคนนู้นคนนี้เขานะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ลองลงมือทำดูสิจะได้รู้นะคะ ว่ามันทำมันไม่ได้ง่ายนะคะ คุณต้องบอกก่อนว่าการทำไม่ได้ง่ายนะคะ คุณเห็นเขาทำกันง่ายๆเขาฝึกฝนมาเยอะแล้วนะคะ นี่บอกเลยเก่งไม่กลัวกลัวคนลงมือทำค่ะ